หลายๆคนอาจจะไปเจออาจารย์โอเนี่ยอาจจะได้ยินแค่อาจารย์โอดูดวงนะจริงๆอาจารย์โอเนี่ยก็สายมูเด้อ
อืม อืม ใช่ มูค่ะมูเหมือนกันค่ะ
ก็ต้องมูเหมือนกันนะวันนี้นะครับ
ไม่ใช่หมู ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้เรา ก็ต้องมามูนะวันนี้เรื่องที่อาจารย์โอจะมามูก็คือเรื่องของนี่เลยครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะจริงๆท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่เข้ารายการแล้วเนาะว่าจริงๆมีหลายที่มาก
<laughs> ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
นะมีหลายที่เขาว่าหลายที่ก็คือมีหลายวัดแหละที่ได้ทำการสร้างนะสร้างตรงนั้นสร้างตรงนี้นะอาจารย์อุ้ยเลยอยากให้อาจารย์โอเนี่ยได้เล่าตำนานหรือว่าประวัติความเป็นมานิดๆหน่อยๆนะครับขององค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดนี้เป็นมายังไงก่อน
อืม อืม อ่า อืม อ่า คือจริงๆอ่ะความเป็นมาท้าวเวสสุวรรณวัดเนี้ยค่ะคือจริงๆ
อืม
ที่เนี่ยค่ะไม่ได้มีองค์พ่อองค์ท่านแต่ว่าตัวของอาจารย์กับพี่ชาย
อืม อาจารย์โอครับพี่ชาย
ได้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้ร่วมกัน
ครับ
เพื่อบวงสรวงแล้วก็นำท่าน
อืม ครับ
มา ที่นี่
มาให้บูชากัน
ใช่มาให้คนมากราบไหว้มาสักการะขอพร
สักการะขอพร อืม
องค์นี้นี่ถือว่า
อืม
ตั้งใจทำแบบเต็มที่ลูกศิษย์ลูกหามีความตั้งใจแบบเต็มที่คือลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ย
อืม ครับ
ก่อนหน้านั้น
ครับ
ก็ยังไม่ได้แบบอยากจะทำเต็มที่นะเอานี้พูดก่อนตรงๆ
ครับในตอนที่กำลังจะเริ่มสร้างหรือว่าบอกบุญใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ถูกใช่ท่านเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคิดดูก่อนอาจารย์
อ๋อ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ย เออ
ต้นบุญใช่ไหมตอนแรกไปเริ่มชวนต้นบุญ
ใช่ต้นบุญ ใช่ต้นบุญ
ต้นบุญเขาก็เลยบอกว่าคิดดูก่อน
ใช่คิดดูก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือพี่ชายเนี่ยท่านทำคือจริงๆเราตั้งใจว่าจะทำสององค์
อืม โอ้จะสร้างสององค์
ใช่แต่ว่าในมูลค่าที่เยอะเพราะว่าเรา
ราคาสูงพอสมควร
ทำแบบตั้งใจเพราะว่าองค์ท่านเนี่ย
ปั้นใหม่ไหมอาจารย์
ตั้งใหม่เลยค่ะแล้วก็
อ๋อ
คล้ายกับที่สุวรรณภูมิ
อ๋อ
เพราะเป็นที่เดียวกับที่สุวรรณภูมิ
อ๋อที่สร้างให้
ใช่เพราะว่าหน้าท่านเห็นไหมรูปลักษณ์จะสวยมากใช่จะสวยมากลักษณะท่านก็โอ้มูลค่าแพง
พระพักตร์นะพระพักตร์ ครับ
เสร็จลูกศิษย์ลูกหาก็เลยท
อืมี่
เป็นต้นบุญใหญ่
ต้นบุญใหญ่
ถ้าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนอาจารย์
ครับ อืมอืมอืม
เออแล้วหลังจากนั้นอยู่ดีๆโทรมาหา
อืม
เขาบอกว่ากำลังเดินออกจากห้องแล้ว
อืม อืม
องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เขาอะเคลือบอยู่อะปลิวลงมาอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว เอาเหรอ
ใช่ปลิวลงมาอยู่ข้างหน้าก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้อง
ครับ อืม อืม
ใช่เขาก็เลยบอกว่ารีบโทรหาอาจารย์เลย
กลับใจทันที
อาจารย์ สรุปทำ
สรุปขอร่วมสร้างเลย
ใช่ขอร่วมสร้างเลยใช่สุดท้ายก็จะได้องค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณที่เป็นองค์หน้าเทพแต่ว่าก็เป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
อ่า อ่า เหมือนกันที่เป็นหน้าคนปกตินะทุกคนหน้าเทพ่คือหน้าปกติกับพระพักตร์ที่เป็นยักษ์
ใช่ ใช ถูกต้อง ใช่นั่นแหละก็เลยถึงเวลาที่
นั่นแหละ อืม
โหเขาขนลุกพูดแล้วแบบโทรมาเลยแบบหมูเห็นท่านแล้วก็เลย
โอ้ ใช่ อ่ารีบเลย อ่า
ตั้งใจมาทำประมาณ2
อ่า
อาทิตย์เองอ่ะ
อืมที่วัดไหนนะอาจารย์ย้ำสักที
วัด วัดตึกจังหวัดอยุธยา
เดินทางไปยังไงอาจารย์ก่อนเผื่อใครอยากไปสักการะ
คือไปง่ายนะคะ search เลยวัดตึกจังหวัดอยุธยาแล้วก็เป็นพระตำหนักของ
อืม อืม
รู้จัก พ่อเสือไอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะองค์ ที่เล่นมวยเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยว
พระเจ้าเสือ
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 พระเจ้าเสือกับ อะไรนะดาบหักอ่ะ
พญาพิชัย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนอาจารย์พูดผิด <laughs> เดี๋ยวก่อนอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะที่พายเรือแล้วก็
อ่า เก่งสองคนใคร ก็พระเจ้าเสือ
พันท้ายเออพันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์ พันท้าย นรสิงห์นรสิงห์
ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละเป็นต้นประวัติของท่านถ้าใครแบบว่า
อืม ขนลุก
ใช่ถ้าใครแบบอยากจะเข้าไปสักการะเนี่ยวัดเนี่ยท่าน
อืม อืม
เป็นสำนักแบบของท่านเลย
อ๋อ
ใช่และท่านนะบริจาคให้วัด
อุ้ยแต่วัดเนี้ยเคยได้ยินว่าผีดุนะ
ใช่ ท่านบริจาคให้วัด
วัดเนี้ยผีดุ วัดเนี้ยผีดุ
ใช่ก็ว่าท่านเป็นองค์ดุ
เออ
เพราะว่าท่านชกมวยท่านอะไรอย่างเงี้ยืแล้วก็วันที่มาเนี่ยเป็นวันที่มวยเป็นเวที
อ ม อืมอืม อ๋อวันที่เราไปตั้งบวงสรวงกันอ่ืมใครที่อยากไปรู้ตำนานก็สามารถไปขอพรอาจารย์แล้วเทคนิคการมูขององค์นี้เฉพาะล่ะครับที่วัดตึกต้องไปต้องมูยังไงเตรียมของยังไง
มวยมาบวงสรวง ใช ใช่ อืม ไปขอพร อืม ต้องมูจริงๆอ่ะ
อืม
จริงๆท่านน่ะอย่างที่บอกว่าเราไหว้ดอกกุหลาบ
อืมอืมอืม ดอกกุหลาบแดง
ใช่ดอกกุหลาบแดงน้ำแดงถวาย
อืม มีจำกัดไหมอาจารย์ต้องกี่ดอก
ถ้าจริงๆได้ตาม
ตามเราไหวอ่ะ
ใช่ตามเราไหวดีกว่าเออแล้วก็ไปขอพรท่าน
อืม อืม
ใช่เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณอย่างที่เรารู้ขอเรื่องโชคลาภ
ใช่ ทรัพย์ เรื่องเงิน
เรื่องเงินเรื่องความอุดมสมบูรณ์เรื่องเงินเรื่องทองแล้วก็การป้องกันสิ่งที่ไม่ดี
อ่า อ๋อ นี่ อืมใช่ครับนี่นะก็เป็น
ใช่ ไปทำบุญด้วย
ใช่นี่ก็เป็นเรื่องมูนะ
ที่เราตั้งใจก็คือต้องการให้ทุกคนมาทำบุญวัด
ไปเป็นกุศโลบายเรื่องของการไปทำบุญนะ
ใช่ ใช่
สุดยอดเลยจริงๆวัดตึกเนี่ยกับพระเจ้าเสือนะ
อืม อืมพระเจ้าเสือใช่
ก็จริงๆทุกคนน่ะอยากจะไปรู้ประวัติก็
อืม
ไปที่วัดนี้ได้
ถูกต้องค่ะ
นะ